เรากลับกันแล้วปะเดี๋ยวพ่อมาอัดวิดีโอกลับค่อยๆปั่นไปนะรถเยอะนะมันเป็นทางโค้งนะลูก ค่อยๆปั่นไป ค่อยๆปั่นไปเร็ว เร็ว <laughs> ปั่นชีวิต ใช่ปั่นยังงูเลยปั่นเหมือนงูเลย
ปั่นชิวมาก
เหรอ
ชิวมาก
ชิวมากเลยเหรอ ระวังรถนะเห็นไหมเสียงรถดังมากเลย มันมีรถมาเนี่ยเห็นไหม อะไรนะนู่นเห็นไหมรถมา เรากลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ค่อยๆปั่นดิ จะเล่นน้ำอยู่ไหม ฮะ เล่นน้ำหน้าบ้านโอเคไหม โอ้ชวา นี่หนาไหมไปเล่นกับนี่หนาไหม ไปแล้วนะนี่หนาปั่น นี่หนาอยู่นู่น เฮ้ย <laughs> จะเข้าบ้านยัง แม่มาแล้วแม่มาแล้ว ไปดิ เข้าไปดิอย่าไปปั่นกับเพื่อนไหมหรือว่าจะเข้าบ้าน นี่ นี่หนาไปเลย ไปหานี่หนาไหม ไปดิปั่นไปหานี่หนาดิ ไปเล่นกับเพื่อนไหมนั่นเครื่องบิน นู่นเครื่องบินอยู่นู่น ไปจะเข้าบ้านหรือไปหานี่นา ฮะ อะไรนะลูก
จะเล่นนะ
อะไร
เล่นนะแถวนี้
ไม่ได้ไม่ได้ปั่นจักรยานได้ไปปั่นจักรยานไป
ปั่นจักรยานตรงนี้นะ